สวัสดีครับ ผมประทีปหนูนุ้ยเกษตรอำเภอชะอวดครับ นะอำเภอชะอวดก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งมีอยู่สิบเอ็ดตำบล นะแปดสิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับมีศูนย์สปกแห่งนี้เป็นศูนย์ขับเคลื่อนในการดำเนินงานนะของสำนักงานเกษตรอำเภอชะอวด โดยนะในอำเภอชะอวดนั้นเรามี ตามที่นโยบายของรัฐบาลให้มีการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะครับนะก็เลย กำหนดเอานะศูนย์ กิจกรรม นะสินค้าหลักนะเป็นมังคุดนะครับนะเราก็ได้มีการ อบรมพัฒนาการผลิตมังคุดให้ได้คุณภาพ นะโดยขับเคลื่อนการดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นะครับนะเรื่อยมานะจนพี่น้องเกษตรกรนี่ที่ได้รับการพัฒนาการผลิตนะแล้วก็มีการจัดตั้งเป็นกลุ่ม นะ กลุ่มเป็นนะ โครงการส่งเสริมนะการเกษตรแบบระบบแปลงใหญ่นะมังคุดนะแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนะกลุ่มที่ได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงาน นะอย่างมีคุณภาพ
ครับสวัสดีครับผมนายพลชัยแก้วสวัสดิ์ครับนักวิทยาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอชะอวดครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมกันที่ มังคุดแปลงใหญ่ ตำบลท่าเสม็ดอำเภอชะอวดนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่อารุณบุญวงศ์นะครับประธานแปลงใหญ่มังคุดตำบลท่าเสม็ดนะครับ
ครับสวัสดีครับผมอรุณบุญวงศ์ครับประธานมังคุดแปลงใหญ่ตำบลท่าเสม็ดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ซึ่งเป็นแปลงใหญ่ปีแรกๆของอำเภอชะอวดนะครับแล้วก็ปีแรกๆของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ตั้งแปลงใหญ่ขึ้นมานะครับ คือแปลงใหญ่ที่นี่มันประกอบด้วยสมาชิก หลายกลุ่มย่อยนะครับเอามารวมกันเป็นหนึ่งแปลงใหญ่นะครับโดยมีหลักๆก็แปด แปดกลุ่มย่อยนะครับสมาชิกสามร้อยกว่าคนนะครับเป็นแปลงใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดของแปลงใหญ่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี ส่วนใหญ่จะเป็นมังคุดที่ผลิต ได้ตามมาตรฐานของของ จี พี นะครับเป็นแปลงใหญ่ที่มีมาตรฐานครบถ้วนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกอย่างตั้งแต่ การผลิตนะครับการผลิตการขายการอะไรมีมีครบหมดทุกอย่างนะครับ
ครับอีกท่านหนึ่งนะครับครับมาพบกับพี่วิโรจน์บุญวงศ์นะครับเป็นเจ้าของแปลงสาธิตมังคุดแปลงใหญ่ตำบลท่าเสม็ดครับ
ครับผมวิโรจน์บุญวงศ์ เป็นเจ้าของแปลงต้นแบบในแปลงใหญ่นะครับ ทีนี้เรามีแปลงแปลงต้นแบบเรามีฐานเรียนรู้อยู่ประมาณเจ็ดฐานแต่แต่ละฐานนั้นจะมีความรู้แตกต่างกันไปที่ให้ความรู้กับพี่น้องในเขตอำเภอชะอวดที่ทำมังคุดแปลงใหญ่
สวัสดีครับผมนิวุฒินะครับเป็นสมาชิกในเกษตรแปลงใหญ่ในกลุ่มนะครับ วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำคือเกี่ยวกับการลดต้นทุนการผลิต ของของแปลงของเกษตรในกลุ่มสมาชิกเราทั้งหมดนะฮะ โดยการลดต้นทุนการผลิตของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสามอย่าง ก็คือหนึ่งปุ๋ย สองสารเคมี สามก็คือกลุ่มธาตุอาหารเสริมที่เราใช้เข้าไปในแปลง สามส่วนนี้ส่วนแรกที่เราจะลดต้นทุนการผลิตก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของปุ๋ยนะครับ ส่วนของปุ๋ยเนี่ยก่อนที่เราจะเอาปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือเคมีเข้าไปเนี่ยเราต้องทำการวิเคราะห์ดินก่อน เพื่อเราจะได้รู้ว่ามันขาดหรือเกินอะไรงั้นเราจะลดต้นทุนการผลิตไม่ถูก พอเราพอเราวิเคราะห์ดินเสร็จปุ๊บเราค่าของการวิเคราะห์ดินตัวเนี้ยเพื่อไปผสมปุ๋ยเคมีโดยที่เราดึงแม่ปุ๋ยทั้งหมดสามตัวมาของปุ๋ยเคมีนะครับคือทำรูปแบบการปุ๋ยสั่งตัด เราใส่ปุ๋ยให้ถูกกับระยะของพืชที่ต้องการใช้ในระยะนั้นๆ ทำให้การใส่ปุ๋ยไม่สิ้นเปลืองแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อดิน และในหนึ่งรอบการผลิตของเราเนี่ยเราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยที่เราในกลุ่มเราเนี่ยช่วยกันผสมเองเนี่ย หนึ่งรอบ เพื่อจะปรับปรุงคุณภาพดิน ส่วนการใช้สารเคมีของเราเนี่ย สารเคมีที่เรานำมาใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารเคมีที่ป้องกันพวกเพลี้ย พวกหนอนซึ่งในหนึ่งฤดูการผลิตเนี่ยเราจะฉีดประมาณสักสองสามครั้งแค่นั้นเองเราจะฉีดน้อยเพราะเราใช้รูปแบบการจัดการที่มีระบบสปริงเกอร์ช่วยความชื้นช่วยเอาระบบน้ำล้างตั้งแต่ยอดลงโคนบ้างอะไรเงี้ยทำให้เราลดต้นทุนการผลิตลงมาได้ ส่วนด้านอาหารเสริมที่เราใช้เข้าไปในแปลง ก็คือกลุ่มพวก น้ำหมักต่างๆที่เราใช้มันเพิ่มอะมิโนโปรตีนเพิ่มอะไรต่างๆที่เป็นสารอาหารรองจุลธาตุเข้าไปในพืชได้ ซึ่งทำให้พอภาพรวมออกมาทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่ใบตั้งแต่ผลทุกอย่างเนี่ยมันออกมามันสมบูรณ์แบบได้ทั้งหมดเลย นี่คือการลดต้นทุนการผลิตของแปลงนี้นะครับ
สวัสดีค่ะนางณัฐพรสุวรรณปากแพรกค่ะเป็นประธานกลุ่มมังคุดคุณภาพบ้านสีกักและก็อยู่ในเป็นเครือข่ายของมังคุดแปลงใหญ่ของอำเภอเจ้าอวดนะคะวันนี้ก็ทางมังคุดแปลงใหญ่อำเภอเจ้าอวดให้มานำเสนอในเรื่องการเพิ่มผลผลิตให้กับมังคุดนะคะทีนี้การผลิต เพิ่มผลผลิตมังคุดนั้นเราต้องตั้งปฏิทินเราต้องปฏิบัติตามปฏิทินการผลิตพืชนะคะโดย เริ่มตั้งแต่ เริ่มการดูแลการจัดการสวนจนไปถึงการเก็บเกี่ยวสวนนะคะทีนี้พอการดูแลสวนเราต้องมีการบริหารจัดการถ้าเราไม่มีบริหารจัดการผลผลิตของเราไม่จะไม่มีคุณภาพไม่โตนะคะทีนี้การบริหารจัดการสวนนั้นเราก็ต้องเกี่ยวเนื่องการทำความสะอาดสวนไม่ให้รกการใส่ปุ๋ยการให้น้ำตามระบบและก็เรามีสปริงเกอร์ และก็มีการให้ยานะคะ ให้ยาให้ยาชีวภาพให้ยาอินทรีย์ให้ปุ๋ยผสมกันตั้งเคมีตั้งอินทรีย์เพื่อให้เพิ่มผลผลิตของเราลูกโตขึ้นมีคุณภาพอยู่ในเกรดแปดสิบกรัมขึ้นบนนะคะเพราะว่าเรามังคุดแปลงใหญ่ของอำเภอชะอวดเราตั้งเป้าหมายไว้ว่า เราจะต้องผลิตผล ให้ได้แปดสิบกรัมขึ้นบนอยู่ในเกรด เอ หมดเลยเพราะฉะนั้นสมาชิกชาวสวนของแปลงใหญ่มังคุดชะอวดทุกคนต้องปฏิบัติตามปฏิทินและทุกคนจะต้องมีการจดบันทึก ตารางการปฏิบัติงานสวนนะคะ ให้เป็นประจำนะคะและก็เราก็มีการมาประชุมแนะนำแนะแนวและปีนี้ผลผลิตของมังคุดแปลงใหญ่อำเภอชะอวดสวยหมดทุกสวนค่ะนะตอนนี้ก็ผลผลิตกำลังออกแล้วผิวมันสวยมากนะคะ
สวัสดีครับผมกมลชูละเอียด ประธานกลุ่มมังคุดชะอวดพูนผล และก็เป็นเครือข่ายของ กลุ่มแปลงใหญ่ของอำเภอชะอวดนะครับ สำหรับมาตรฐานคุณภาพนะครับ การพัฒนาคุณภาพของมังคุดอำเภอชะอวดนะครับ เนื่องจากการส่งสินค้า การเกษตรไปยังต่างประเทศนะครับ จะต้องมี หนังสือรับรองมาตรฐานสวน ก็คือ จี เอ พี นะครับ ไปรับรองการันตีว่า สวน ของสมาชิก กลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยเป็นมังคุด ที่ได้มาตรฐานนะครับ ซึ่ง สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ของอำเภอชะอวด ได้รับหนังสือมาตรฐานรับรอง จี เอ พี ไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ซึ่ง ลงต่างๆที่ จะมาประมูลสินค้าของ กลุ่มต่างๆเนี่ยครับในในเครือข่ายแปลงใหญ่นะครับ ส่วนมากลงจะขอหนังสือรับรอง จี เอ พี เพื่อไปประกอบการส่งออกนะครับ ซึ่ง กลุ่มต่างๆก็ให้ความร่วมมือในการ ให้หนังสือรับรอง จี เอ พี ไปให้กับลงเพื่อนำไปประกอบการส่งออกนะครับ
ครับสำหรับ การขายของ กลุ่ม มังคุดแปลงใหญ่นะครับของเราจะขายด้วยการประมูลนะครับแล้วก็ขายออนไลน์แล้วก็แปรรูปนะครับแต่แต่ที่กลุ่มเนี่ยจะใช้การขายแบบประมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงเราเก็บผลผลิตมาจากในสวนนะครับเก็บจากในสวนเนี่ย นำมาที่กลุ่ม รวบรวมผลผลิตที่กลุ่ม แล้วก็เปิดการประมูลขายด้วยการให้พ่อค้ายื่นซองประมูลนะครับหรือว่าประมูลมาทางโทรศัพท์หรือว่าส่งไลน์มานะครับ เราเปิดประมูลได้ตั้งแต่บ่ายนะครับแล้วก็ไปปิดประมูล สี่โมงเย็นเปิดซองนะครับ ซึ่งทุกกลุ่มเนี่ยปฏิบัติเหมือนกันหมดทั้งทั้งอำเภอชะอวดนะครับการการขายแบบประมูลเนี่ย หมายถึงเราจะต้องคัดเกรดมังคุดทำเกรดมังคุดได้ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการนะครับซึ่ง ทางกลุ่มของเราเนี่ย ทั้งหมดนะครับในแปดกลุ่มย่อยในแปลงใหญ่เนี่ยเราจะใช้มาตรมาตรฐานเดียวกันหมดคือ ให้ เกษตรกรคัดมังคุดมาจากสวน ก่อนที่จะนำมาที่กลุ่ม แล้วก็มารวบรวมที่กลุ่มก่อนสี่โมงนะครับ ให้รวบรวมผลผลิตแล้วก็คัดผลผลิตมาให้เสร็จ
แล้วกลุ่มกลั่นกรองกลั่นกรองผลผลิตอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพื่อได้คุณภาพ นะนั่นแหละ
ครับการการ
กลุ่มกลุ่มมากลั่นกรองอีกครั้งหนึ่งจากจากแปลงกลั่นกรองมาทีแล้วแล้วมาสุ่มกลั่นกรองอีกทีหนึ่ง นะ
การคัดเนี่ยปีนี้นะครับเราเราทำมาตรฐานเดียวกันทั้งอำเภอนะครับเพื่อให้พ่อค้าเขา รับทราบข้อมูลอันเดียวกันนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่อาร์ม
ครับ สวัสดีครับผม
เอาเห็นใช้โทรศัพท์อยู่วันนี้ใช้อะไรเล่นอะไรอยู่ครับพี่อาร์ม
อ๋อกำลังดูสภาพอากาศนะครับผม แล้วก็มาดูผลมังคุดครับในแปลงของมังคุดนะครับว่าเอ้ยตอนนี้ มันมีเพลี้ยมา ทำอันตรายต่อผลผลิตของเราหรือเปล่าครับ ที่จะจำหน่ายให้ผู้บริโภคครับ
แล้วในแปลงของเรานี่ได้ได้นำเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรมาใช้บ้างครับ
ในแปลงมังคุดของแปลงใหญ่อำเภอชะอวดนะครับ เรามีเทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยมาใช้ในแปลงเนี่ยหลายหลายด้าน แม้กระทั่งด้านเก็บข้อมูลเนี่ยครับก่อนที่เราจะมา ดูว่าทำไมตอนนี้มังคุดของชะอวดเนี่ยทำไมผิวสวยเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งภายในและต่างประเทศเนี่ย เพราะว่าเรามีการจัดเก็บข้อมูล ตั้งแต่การผลิต จนถึงการจัดจำหน่าย ถ้าเกิดเรามาดูถึงการผลิตนะครับวันนี้ได้มังคุดที่เราเห็นนะครับมังคุดลูกสวยๆแบบนี้ครับ ก็คือเกิดจากการดูแลของสมาชิกไม่ใช่เฉพาะในตัวผมนะครับก็คือทุกคนมีการถ่ายทอดองค์ความรู้แลกเปลี่ยนกัน ทำให้การพัฒนาครับในแปลงของแปลงใหญ่เนี่ยรวดเร็ว แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดเพราะทุกคนเหมือนกันหมดเพราะของเราเนี่ยมันไปจำหน่ายถึงต่างประเทศแสดงว่าเราทำสวยคนเดียวไม่ได้ อ่าเราก็ต้องสวยทั้งกลุ่มสวยทั้งอำเภออย่างเงี้ยครับมันมันก็เลยขายได้ดีที่ต่างประเทศ
แล้วได้ข่าวว่าในแปลงนี้ได้มีการนำโดรนมาใช้ใช้ในสวนใช้ยังไงครับ
อ่าโดรนก็อ่าปกติเนี่ย เราจะพ่นยาครับเราจะเดินพ่นกันปกติ แต่ทีเนี้ยพอเราทางกลุ่มเนี่ยครับเรามีกลุ่มย่อยอีกประมาณแปดกลุ่มซึ่งมีสวนประมาณ สองพัน กว่าไร่การที่เรามีสวนเยอะ โดยแรงงานในการพ่นยาเนี่ยน้อยมันทำให้ ผลกระทบของเวลาเพลี้ยระบาดเนี่ยครับคนพ่นยาเนี่ยพ่นไม่ทันพอพ่นไม่ทันเนี่ยช่วงระบาดมันจะมีอยู่สองวัน คนพ่นยาพ่นไม่ทันเราก็เลยเรามีข้อมูลว่าเฮ้ยเรายังมีลูกผลใหญ่แต่มีผิวลายอยู่เนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การที่เราจะลดไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็เป็นมูลค่าเกือบล้านนะครับพอมูลค่าเกือบล้านเนี่ยกับเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้อะแล้วก็รวดเร็วในการเรียกว่าโจมตีต่อเป้าหมายเนี่ยภายในหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงให้ทันกับพื้นที่ สองพัน กว่าไร่เนี่ยก็คือเราเลือกโดรนมาใช้อะครับ
ก็คือโดรนนี้เราไม่ได้ใช้ทั้ง สองพัน ไร่แต่ใช้เป็นเฉพาะเจาะจงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ เป็นเฉพาะเจาะจงเป็นพื้นที่เป็นจุด
ครับสำหรับในกลุ่มแปลงใหญ่ของเรานะครับเราจะมีการ อบรมประชุมชี้แจงนะครับในทุกเรื่องตั้งแต่การเริ่มทำสวนนะครับ มีการแนะนำสมาชิกตลอดนะครับแล้วตัวประธานเองก็ เป็นคนให้ความรู้สมาชิกในกลุ่มแล้วก็ ในอำเภอชะอวดทั้งหมดทำให้อำเภอชะอวดเนี่ยเป็นอำเภอที่เข้มแข็งในในเรื่องของการทำสวนมังคุดนะครับตลอดทั้งเรายังไปให้ความรู้กับกลุ่มที่อำเภออื่นต่างจังหวัดนะครับ แล้วในกลุ่มเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มที่ ที่การดูงานนะครับการศึกษาดูงานเนี่ยมาเยอะนะครับมาเราก็ให้ความรู้ในใน
ในปีที่ผ่านมานี้มีอำเภอไหนบ้างครับที่มาดูงานในที่แปลงใหญ่ชะอวด
เนี่ย คือในใน ในจังหวัดนครนี่ ผู้ปลูกมังคุดเกือบทุกอำเภอนะครับแต่ว่าในต่างจังหวัดมีตั้งแต่พัทลุง ปัตตานีสตูล ยะลานราธิวาสมามาทุกจังหวัดนะครับปีที่ผ่านมานี่มามากจนจนต้องบอกหยุดไปเลยเพราะโควิดมันมาถึงนะครับ ทีนี้ไอ้การให้ความรู้เนี่ยครับ เราไม่ให้ความรู้อย่างเดียวกับกลุ่มใกล้เคียงนะครับเราแนะนำวิธีการแล้วก็ให้เป็นต้นแบบดูจากของเราว่าเราปฏิบัติยังไงตั้งแต่การรวมกลุ่มการทำคุณภาพ การขายการประมูลนะครับ เราขายด้วยการประมูลนะครับทำให้ให้เราสามารถเข้มแข็งเพิ่มรายได้จากเดิมนะครับ ลดต้นทุนในเรื่องต่างๆนะครับในเรื่องปุ๋ยในเรื่องยา แนะนำแล้วก็ตลอดพอถึงการขายเนี่ยเราก็ได้ราคาดีทำให้เกษตรกร อยู่ดีขึ้นจากเดิมนะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นจากจากที่เป็นมานะครับ
คือราคาหลังจากที่ทำมังคุดแปลงใหญ่นี่ราคาต่างจากที่เรายังไม่รวมกลุ่มกันเยอะไหมครับ
ต่างเยอะครับต่างครึ่งต่อครึ่งเลย ปริมาณก็เพิ่มขึ้นราคาก็ได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
คุณภาพก็ดีขึ้น
คุณภาพก็ดีขึ้น แล้วก็เกษตรกรก็ก็ดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเมื่อเราให้ความรู้เรารวบรวมเป็นกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ย เราจะมีนักวิชาการทุกฝ่ายมามามีช่วยเสริมตลอดนะครับสิ่งไหนที่เราไม่รู้เราก็หาคนที่รู้มามาแนะนำในกลุ่มนะครับ
มีหน่วยงานไหนบ้างครับที่เข้ามาสนับสนุนแปลงใหญ่
มันมีทั้ง กรมวิชาการนะครับ กรมประมง ปศุสัตว์ชลประทานนะครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเรื่องเรื่องพืชและเรื่องสัตว์นะครับ มามาร่วมเพราะว่าเราทำสวนในของเราเนี่ยไม่ไม่เฉพาะมังคุดอย่างเดียวนะครับจะเป็นปลูกพืชเสริมเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรในในสวนได้ทั้งนั้นครับ ก็ก็ ทุกหน่วยงานครับที่เราร้องขอก็จะมาช่วยหมดนะครับไอ้พัฒนาที่ดินก็จะมาแนะนำในเรื่อง
การใช้ปุ๋ย
การใช้ปุ๋ยการดูแลดินค่าของดิน พี เอช ของดินอะไรเรื่องแบบนี้ครับทุกหน่วยงานที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เรามีความรู้ในเรื่องต่างๆทำให้ผลผลิตดีขึ้น เราการเป็นอยู่นะครับจนปัจจุบันเนี่ยเป็นต้นแบบของจังหวัดอื่นๆและของอำเภออื่นในในเรื่องมังคุดนะครับ
สวนนี้ก็ที่มาที่ไปก็เป็นสวน เป็นสวนมังคุด เครือข่ายของแปลงใหญ่ สวนด้านนี้นะคะเราก็จะเน้นระบบนิเวศนะคะคือระบบนิเวศเนี่ยจะอยู่กับเรา จะอยู่กับเราไป ไปไปตลอดเวลาเพราะเราอะเราต้องอาศัยอยู่ในสวนแล้วเราก็เราระบบตรงนี้คือพวก พวกสัตว์พวกอะไรทั้งหลายที่มาอาศัยอยู่ในพื้นในพื้นในสวนนั้นนี้นะคะมันจะมาช่วยเราอีกทีนึงเพราะเราจะไม่ไปไปใช้สารเคมีแล้วก็ไอ้พวกยาพวกอะไรนี่เราจะไม่ไปพ่นไม่อะไรแล้วอากาศเนี่ยก็จะดีในสวนเนี่ยนะคะเพราะว่า เราก็จะแบบว่าในสวนเนี่ยก็อยู่อาศัยด้วยแล้วก็ไม่ไม่ไม่เป็นเน้นไอ้ไอ้สิ่งที่ว่าที่มาทำลายธรรมชาติคือจะอยู่กับธรรมชาติได้หมายถึงว่าทั้งสัตว์ทั้งคนก็ก็อยู่รวมกันได้แล้วอากาศก็ดีอากาศเนี่ยบริสุทธิ์มากเลยนะคะสวนนี้บริสุทธิ์แล้วก็พืชไอ้ต้นไม้ก็สมบูรณ์แต่ต้นไม้ก็มันเป็นเชิงเดี่ยวมันมีแต่มังคุดแต่มังคุดก็ถ้าเผื่อว่าทุกคนเข้ามาชมดูก็สมบูรณ์เพราะว่าระบบนิเวศตรงนี้เราไม่ได้เอาพวกนั้นมาทำลายพวกใบพวกอะไรอย่างนี้มันจะสมบูรณ์ค่ะมังคุดก็ลูกใหญ่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
การใช้สารเคมีที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ทุกอย่างเนี่ยเราจะใช้ในปริมาณที่จำกัด ตามที่จำเป็นต้องใช้ เราไม่ได้ใช้เกินความจำเป็นอาทิเช่นการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย เราจะใช้ปุ๋ยเคมี สั่งตัดตามที่ดินมันขาดอ่าแล้วแล้วแล้วเราก็เติมเข้าไปในในส่วนที่ดินมันขาดเราก็เติมเข้าไป ส่วนการใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆพวกนี้ส่วนใหญ่เราก็จะเอานำวัสดุเหลือใช้จากในแปลงเกษตรอาจจะ ส่วนของเป็นพวกทลายปาล์มอะไรต่างๆในพื้นที่ที่เรามีได้เนี่ยเราก็มาใส่เครื่องบดย่อย เพื่อจะเอาไปประกอบกับทำปุ๋ยอินทรีย์ได้ไปรวมกับปุ๋ยคอกหมักแล้วก็เอามาใช้ในแปลงเกษตร อย่างน้อยปีละครั้งถึงสองครั้งในการที่ตรงนี้เพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปในปริมาณที่พอเหมาะกับพืชจะทำให้ระบบนิเวศโดยรวมในแปลงเราเนี่ย จุลินทรีย์ต่างๆมันจะทำงานได้แต่ถ้าเราใช้สารเคมีที่มันมากเกินไปเนี่ย ปุ๋ยต่างๆปุ๋ยเคมีต่างๆแล้วเราใช้ที่ความเข้มข้นสูงเนี่ยมันจะทำให้ดินเราเป็นกรด มากแล้วเราจะแก้ปัญหาส่วนนี้คืนมายาก ประเด็นที่สองที่เราจะใช้สารเคมีเกี่ยวกับการฉีด ในการที่จะใช้ฉีดควบคุมพวกหนอนหรือว่าศัตรูพืชต่างๆเนี่ย เราจะใช้ในจำนวนจำกัดและเลือกปริมาณสารที่มีความเข้มข้นที่มีผลต่อแมลงเนี่ยน้อยที่สุด เราจะไม่เลือกใช้สารที่ ฉีดไปแล้วเกิดผลกับสิ่งแวดล้อมหรือทำให้สิ่งแวดล้อมเสียนกหรือแมลงที่อาศัยอยู่ในแปลงของเราเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้เราเราก็จะไม่ใช้พวกนี้ เพราะงั้นเราจะใช้มากใช้น้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าการระบาดของศัตรูต่างๆในแต่ละฤดูกาลจะไม่เท่ากัน งั้นเราก็จะใช้ตามความเหมาะสม ส่วนใหญ่โดยหลักโดยรวมแล้วเนี่ย การใช้สารเคมีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นสารเคมีหรืออะไรต่างๆเนี่ยแม้แต่การยาฆ่าหญ้าที่เราใช้เนี่ย พืชสวนมังคุดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าละเราใช้ระบบตัดหญ้าซึ่งแสดงว่าดินเราเนี่ยจะไม่โดนสารฆ่าหญ้าไม่ว่าสารไกลโฟเซตหรือสาร พาราควอตอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้เข้าแปลงเราเลยเราเราเราจะอาศัยในการตัดหญ้าเป็นเป็นหลัก เพราะฉะนั้นมันจะรักษาคุณภาพหน้าดินและระบบนิเวศโดยรวมทั้งหมดทั้งดินและก็แปลง ได้ดีทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยอาศัยเราอยู่ได้เหมือนกัน
ครับนี่ก็คือผลสำเร็จของมังคุดแปลงใหญ่อำเภอชะอวดนะครับที่สำนักงานเกษตรอำเภอชะอวดนะครับได้เข้ามาแนะนำและติดตามการดำเนินงานของมังคุดแปลงใหญ่อำเภอชะอวดนะครับส่งผลให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรนะครับแล้วก็ผลผลิตนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับ การจัดการบริหารกลุ่มนะครับก็มีการจัดการบริหารกลุ่มที่เป็นรูปธรรมนะครับแก้ไขปัญหาของการตลาดนะครับได้ตรงจุดนะครับ ครับมังคุดดีมังคุดคุณภาพต้องมังคุดแปลงใหญ่อำเภอชะอวดครับขอบคุณครับ